มันเหมือนกับว่าดวงวิญญาณของคุณนั้นส่องประกายขึ้นมา ไม่ ไอเวนี่มันกลับมา ให้ฉันบอกก่อนนะ ให้ฉันบอกก่อนเลยว่า
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากที่แกยอมโง่เง่าเต่าตุ่นจนฉัน
กลายเป็น
นีโอ และตอนนี้มันก็เป็นราชาของฉัน เมืองของฉัน โลกของฉัน แล้วทำไมนายถึงอยากจะขโมย
น้ำพุ
ล่ะ เพื่อขวางทางฉัน
เป็นช่วงเวลาที่ดีสุด
อย่างนั้นน่ะเหรอ ไอ
พิธีกรรายการเกมโชว์
อ้าเจ้าหนูน้อย ลืมไปเถอะ ฉันคือ
คนที่จริงใจที่สุดในโลก
แล้วฉันจะบอกว่าแกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกมาขวางทางของฉัน ชดใช้ ด้วยวิญญาณที่กำลังหดลงไปของเจ้า ไอ้เลวนี่มัน